สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับนครนนท์นิวส์อีกเช่นเคยค่ะสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมามีข่าวใดที่น่าสนใจบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ นายเกียรติศักดิ์ ตรงสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานในพิธีบวงสรวงศาลหลักเมืองนนทบุรี ครบ 475 ปีจังหวัดนนทบุรี โดยมีนางพรศรี ตรงสิริ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนนทบุรี นายอภิชัย อารามศรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี นายสมนึก ธนเดชากุล นายกเทศมนตรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล และหัวหน้าส่วนราชการร่วมพิธี เมื่อวันที่ 2 ธันวาคม โดยในช่วงเช้าเวลา 7 นาฬิกา นายสมนึก ธนเดชากุล นายกเทศมนตรี ทำพิธีกราบสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 จากนั้นเวลา 7 นาฬิกา 30 นาที ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เดินทางมาเป็นประธานในพิธีสงฆ์ กระทั่งเวลา 7 นาฬิกา 49 นาที พิธีบวงสรวงศาลหลักเมือง พร้อมปิดทองและคล้องพวงมาลัยเสาหลักเมือง เพื่อเป็นปฐมฤกษ์ จากนั้นเวลา 18 นาฬิกา 30 นาที นายเกียรติศักดิ์ ตรงสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดงานสมโภชศาลหลักเมืองประจำปี 2567 โดยมีนายสมนึก ธนเดชากุล นายกเทศมนตรี กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดงานในครั้งนี้ จัดขึ้นเมื่อวันที่ 1-3 ธันวาคม เพื่อให้ประชาชนได้ร่วมสักการะบูชาศาลหลักเมือง โดยจัดพิธีบวงสรวงศาลหลักเมือง พิธีสักการะพระบรมรูปรัชกาลที่ 5 และกิจกรรมต่างๆ เช่น การออกร้านจำหน่ายสินค้าอาหารชื่อดัง รับชมกีฬาการแข่งขันมวย ตะกร้อลอดห่วง ฟรีคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดัง โดยงานสมโภชศาลหลักเมืองจังหวัดนนทบุรี ถือเป็นงานประจำปีของชาวนนทบุรี เพราะจัดต่อเนื่องกันมาเป็นประจำทุกปี โดยจะจัดช่วงต้นเดือนธันวาคมของทุกปี สำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม จัดการอบรมเครือข่ายสุขภาพภาคประชาชน ตามโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ และพัฒนางานสาธารณสุขมูลฐาน ในชุมชนทั้ง 5 ตำบล ในเขตเทศบาลนครนนทบุรี ประจำปี 2568 ซึ่งมีกิจกรรมการรู้จักนับคาร์บ ปรับสมดุล ควบคุมเบาหวาน และการเฝ้าระวังป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ การติดตามสถานการณ์โรคไข้เลือดออก และการทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย ผลการลงข้อมูลสำรวจความรู้ยาเสพติด การนิเทศและติดตามผล การปฏิบัติงานของเครือข่ายสุขภาพภาคประชาชน ปัญหาและอุปสรรคการดำเนินงานสาธารณสุขมูลฐานในชุมชน และแนวทางการแก้ไข โดยมีนางสาวพิมพันธ์ ธนเดชากุล รองนายกเทศมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และสมาชิกสภาเทศบาลร่วมเป็นเกียรติ เมื่อวันที่ 3-9 ธันวาคม ณ ห้องประชุมชั้น 5 อาคารศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ เทศบาลนครนนทบุรี นายอภิวัฒน์เพชรเรืองรองนายกเทศมนตรีร่วมพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2567 โดยมีพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นประธานในพิธีเมื่อวันที่ 4 ธันวาคม ณ บริเวณศาลาโดมจารุวรรณวัดบัวขวัญพระอารามหลวง เทศบาลนครนนทบุรีจัดงานวันพ่อแห่งชาติประจำปี 2567 เพื่อเป็นการน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงห่วงใยประสงค์นิกรทุกด้านในฐานะทรงเป็นพ่อของแผ่นดินโดยมีนายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลและหัวหน้าส่วนราชการร่วมเป็นเกียรติโดยได้นมัสการสมณะพ่อพุทธจันทเศรษโธสำนักสันติอโศกเป็นผู้บรรยายธรรมเมื่อวันที่ 4 ธันวาคมณ ห้องประชุมใหญ่ชั้น 5 สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคาร 2 เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติแด่พระองค์ท่านเทศบาลนครนนทบุรีได้จัดให้มีพิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้แก่พ่อดีศรีเมืองนนท์จำนวน 6 ท่าน ได้แก่ ประเภทพ่อผู้เสียสละได้แก่คุณพ่อประเสริฐพุทธิสาร ประเภทพ่อผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมได้แก่คุณพ่อปราโมทพนังวิเชียรคุณพ่อพรศักดิ์ตันติอนุกุลบุตร ประเภทพ่อผู้มีความมานะอดทนขยันหมั่นเพียรคุณพ่อบุญลืออึ้งบำรุงพันธ์ ประเภทพ่อผู้ทำประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติได้แก่รองศาสตราจารย์นายแพทย์บุญเทียมเขมาภิรัตน์คุณพ่อสุวิทย์ชูตระกูล และพ่อดีเด่นประจำชุมชนจำนวน 71 ท่านผู้บำเพ็ญประโยชน์ดีเด่นจำนวน 70 ชุมชน วันที่ 4 ธันวาคม นายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีพร้อมด้วยนายอภิวัฒน์เพชรเรืองรองนายกเทศมนตรีสมาชิกสภาเทศบาลและหัวหน้าส่วนราชการลงพื้นที่มอบถุงยังชีพพระราชทานให้กับผู้ป่วยติดเตียงและผู้สูงอายุในพื้นที่ชุมชนในเขตเทศบาลนครนนทบุรีบริเวณซอยสามัคคี 22 ในกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานเนื่องในวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2567 นายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและพนักงานเทศบาลร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2567 โดยมีนายเกียรติศักดิ์ตรงสิริผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเป็นประธานในพิธีเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม ณ ลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 ศาลากลางจังหวัดนนทบุรี จากนั้นเวลา 7:30 น.ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระราชกุศล และพิธีถวายพานพุ่มดอกไม้ ถวายราชสักการะ ณ ห้องประชุมใหญ่ชั้น 5 สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคาร 2 สำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม จากกิจกรรม Big Cleaning Day เนื่องในโอกาสวันคล้าย วันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม ตามโครงการรณรงค์รักษาความสะอาด ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 เพื่อพัฒนาความสะอาด และส่งเสริมให้มีสภาพแวดล้อมที่ดี พร้อมทั้งสนับสนุนนโยบายนนทบุรี 6 ดี สู่เมืองน่าอยู่ ด้านสะอาดดี โดยมีการร่วมดำเนินการจากหลายภาคส่วนแบบบูรณาการ เป็นการสร้างสุขอนามัยสิ่งแวดล้อมให้กลับคืนมามีระบบนิเวศที่ดีขึ้น ซึ่งจะส่งผลต่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน และมีสภาพแวดล้อมที่น่าอยู่อาศัยนำไปสู่การพัฒนาเป็นนครนนท์เมืองน่าอยู่ สู่ความยั่งยืน โดยมีกิจกรรมได้แก่ กิจกรรมล้างทำความสะอาดบริเวณริมเขื่อนท่าน้ำนนทบุรี และศาลาท่าเรือโดยสารท่าน้ำนนทบุรี กิจกรรมจัดเก็บขยะมูลฝอยบริเวณรอบริมเขื่อนท่าน้ำนนทบุรี กิจกรรมตัดแต่งต้นไม้หน้าศาลากลางหลังเก่า โดยมีนางสาวพิมพันธ์ธนเดชากุลรองนายกเทศมนตรี เป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมด้วยนายวุฒิชัยมะศรีสมาชิกสภาเทศบาล และประธานอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล และสมาชิกกลุ่มคริสตจักรโปรเตสแตนต์จังหวัดนนทบุรี ร่วมกิจกรรมเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม ณ บริเวณริมเขื่อนท่าน้ำนนทบุรี นายอภิวัฒน์เพชรเรือง รองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและพนักงานเทศบาล ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา เมื่อวันที่ 7 ธันวาคม ณ บริเวณด้านหน้าโรงเรียนพระปริยัติธรรม วัดบางไผ่ พระอารามหลวง นายพงษ์ชัยเกาะหมาก รองนายกเทศมนตรี เป็นผู้แทนเทศบาลนครนนทบุรี เข้ารับมอบเกียรติบัตรหน่วยงานภาครัฐ ที่มีพัฒนาการผลคะแนนการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ จังหวัดนนทบุรี ดีขึ้น 3 ปีย้อนหลัง ปี 2565 ถึง 2567 จากนางระวีพันธ์แก้วเพียงเพนรองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี โดยมีหัวหน้าส่วนราชการและพนักงานร่วมเป็นเกียรติเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม ณ ห้องพนังเกล้าชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดนนทบุรี และทั้งหมดนี้ค่ะคือการประมวลข่าวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับผม
โบราณตำนานและเป็นมาเล่ากันว่าฝากมาไกล
ชาตินี้ได้เพียงแค่ฝัน เรารักกันไม่ได้
ไม่เป็นไรปวดแข้งปวดขายังมียาสมุนไพรนวดให้สบายทุกคนผ่อนคลาย เอาแน่แหละเบิ่งมาได้หัวใจสิเพสิเพสิเพ แค่ไอในมาเอาแน่แหละเบิ่งมาได้หัวใจสิเพสิเพสิเพ